หนึ่งก็คือสถานที่ให้ เข้าใจเนาะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัย มันเป็นสิ่งที่ จิตญาณทุกดวงทั้งหลายที่เขาต้องการ คำว่าธรรมะธรรมะ ธรรมะอุทยาน อุทยานคือการท่องเที่ยวใช่ไหมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่บันเทิงสถานที่ ทุกคนแสวงหา ให้ความสงบร่มเย็น อุทยาน ต้องมองให้ชัดเจนเนี่ย ทีนี้แหล่ง ธรรมอุทยานก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เราจะอนุรักษ์หรือว่าเราจะสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อให้คนทั่วโลกเนี่ยเข้าใจในธรรมของพระเจ้า เป็นการบันเทิงธรรมเข้าใจคำว่าบันเทิงธรรมนะ ทั้งธรรมชาติทั้งธรรมจักร คือเราจะ บรรจุ แหล่งของธรรมชาติที่สวยงามที่สุด ซึ่งเรามีอยู่แล้วในธรรมชาตินั้น แต่ธรรมชาติจะสวยงาม จะทำให้คนประทับใจได้มันก็เกิดการปรับปรุงแต่งเสริมเพิ่ม ขึ้นมา ให้มันเกิดสีสัน ให้มันเกิดสิ่งดีงามขึ้นมาสวยงาม เราจะทำเป็น ธรรมราชา อย่างที่ในหลวงทรงสร้าง ที่สนามม้านางเลิ้ง นะที่เป็น อุทยาน ในใจกลางของกรุงเทพ แต่ที่นี้ของเราเนี่ยมันเป็นแหล่งที่มีอยู่เดิมแล้ว เพียงแต่เราปรับปรุง เราก็จะใช้รูปแบบคล้ายๆกัน คล้ายๆกันยังไง ก็คือจะให้คนมาเที่ยว ในสถานที่ที่เรามีอยู่ ได้ศึกษาธรรมะไปด้วย นะจะ ทำให้เห็นบรรยากาศ ของธรรมจักรเป็นยังไง เราจะใส่หลักธรรมคำสั่งสอน ด้านของพระพุทธเจ้า ให้คนได้รู้จักหลักธรรมของพระเจ้าหรือว่าให้รู้จักธรรมะทั้งหมด เขาเรียกเป็นที่จบ แห่งการศึกษาค้นคว้า ให้คนได้พิสูจน์ทุกเรื่อง ในธรรมะที่พวกเรากำลังถ่ายทอดอยู่เนี่ย ให้เห็นธรรมชาติที่สวยงามด้วยเห็นธรรมจักรที่ชัดเจนขึ้น ระหว่างอวิชชากับปัญญาด้วย เราได้มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไปอยู่ที่ไหน ก็สามารถที่จะ ตื่นตาตื่นใจ เข้าใจเขาว่าตื่นตาตื่นใจไหม เห็นน้ำตกที่สวยงามเห็นน้ำไหลเห็น โอ้โห สิ่งแวดล้อมที่สวยงาม นะ แล้วก็จะเน้นเรื่องของหลักของเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์ของพระราชา คือให้มองอย่างนี้เด้ ในโลกนี้นี่ พ่อวิเคราะห์หมดแล้วแล้วก็เบ็ดเสร็จในทั้งหมดที่ทำไง โลกถึงจะร่มเย็นได้ โลกของเราถึงจะเข้าสู่สภาวะที่ ร่มเย็นแล้วก็สวยงาม เจริญหูเจริญตาและทุกสิ่งทุกอย่างจะเบ็ดเสร็จในเรื่องเดียวกัน เนี่ยพ่อก็เลยนำเอามหาธรรมราชาขึ้น มหาธรรมราชานี่ เนี่ยที่จะบรรจุทุกเรื่องไว้ในนั้น คำว่ามหาธรรมราชาคือธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เนี่ยซึ่งบอกแล้วว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยปนวันที่7เนี่ย ที่สร้างในเพชรบูรณ์เนี่ย ที่บอกว่ามี พระพุทธมหาธรรมราชาเกิดขึ้นเห็นไหม เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเพชรบูรณ์ถูกไหม พวกเรามองเห็นไหมล่ะ นี่แหละแต่ทีนี้คนไม่เข้าใจเขาว่ามหาธรรมราชา ในความหมายที่แท้จริง นี่ ธรรมมหาธรรมราชานี่เราจะเอาธรรมของพุทธเจ้าหนึ่ง ที่ทำให้เนี่ยเขาเรียกว่าโลกุตตรธรรม ที่พุทธเจ้าตรัสรู้แล้วแล้วก็พาคนเดินออกจากทุกข์ทั้งหมดเลย เห็นไหม หนทางแห่งความดับทุกข์ทั้งหมดเนี่ยจะมาบรรจุไว้ในนี้ นี่คือธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้ ของศาสนาพุทธทั้งหมดเลย ที่เรากำลังเดินที่เรากำลังปฏิบัติกันอยู่นี่แหละ นะแล้วก็จะเอา เป็นหลักคำแบบย่อๆให้พวกเราได้เห็นชัดเจนสามารถปฏิบัติออกจากทุกข์ได้ แล้วก็ ทำที่ในหลวงของเรา ทรงดำริแล้วก็ ดำรัสเอาไว้แล้วก็ทรงทำ ทรงสร้างไว้แล้ววางรากฐาน คือศาสตร์ของพระราชา ที่จะบรรจุไว้ที่นี้ให้คนได้ศึกษาเรียนรู้ขนาดกรุงเทพนะ ที่นิดเดียวเอง ก็ยังสามารถสร้างขึ้นมาได้ให้คนเรียนรู้ได้ ที่นี้ก็เหมือนกันเราก็จะบรรจุทุกเรื่องในการแก้ปัญหา ที่ในหลวงของเราได้ทรงวางพื้นฐานให้กับคน ของประเทศไทยไว้แล้ว เราก็จะเอามาให้คนได้ศึกษาเรียนรู้ ไม่ว่าจะจัดการเรื่องน้ำ จัดการเรื่องปุ๋ยเรื่องดิน คือทุกอย่างนี่ในหลวงของเรานี่ ทรงทำไว้หมดแล้ว เราเพียงแต่เอามาสานต่อ บรรจุไว้ในนี้ให้คนได้ศึกษา มองออกไหม ซึ่งมันจะสวยงามมากเลยทั่วโลกเขาจะมาเห็น นะนอกจากเขาไปดูที่ ที่กรุงเทพแล้วนี่นะเขาลงกรุงเทพแล้วเขามาเนี่ยคนทั่วโลกเขากลับมาเขาก็จะมาดูที่เรา ซึ่งเขาจะได้ศึกษาเรื่องของธรรมะด้วยได้ปฏิบัติธรรมด้วยเป็นแหล่งเดินธุดงค์ได้ด้วย มองออกไหมตรงนี้ ให้มันชัดเจนขึ้น แล้วก็ ชาวบ้านทั้งหลายหรือว่าคนที่อยู่ที่นี่ เพราะเราจะสร้างสันติภาพโลกใช่ไหม เราจะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นทั่วโลกใช่ไหม เราก็ต้อง เอาแหล่งตัวนี้เป็นคนที่คนจะได้ศึกษาเรียนรู้ ความเป็นอยู่ของคนจะอยู่ยังไง จะอยู่ยังไง เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มพูนปัญญาให้เขา วางหลักสร้างคนให้เกิดปัญญา มองออกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นหลักธรรมทุกอย่าง นี่การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจะใช้ชีวิตยังไง เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้หมดเลย แม้แต่จะรักษาโรคโดยไม่ต้องใช้ยาได้ยังไง จะอยู่แบบไหน จะใช้ความเป็นอยู่ยังไง เห็นไหม คือเราจะเป็นสร้างต้นแบบเอาไว้ให้กับคนทั่วไปได้ศึกษา พอเข้าใจไหม แล้วก็เราเหมือนเราจะสร้างเมืองใหม่ขึ้นมา ให้คนได้พักอาศัยด้วยอย่างเช่นเรา ไม่เบียดเบียนสัตว์เนี่ย แต่ในป่านั้นเราก็จะมีสัตว์ป่าให้คนได้ศึกษาด้วย โดยเฉพาะธรรมอุทยานถูกไหม เราสร้างสถูป สร้างมหาเจดีย์ขึ้นมานี่ ก็เรียกว่า ธรรมเจดีย์ ธรรมเจดีย์ที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้แหละ ก็จะบรรจุ ธรรมะไว้ทุกอย่างแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติด้วย แล้วก็จะมีพุทธเจดีย์ เจดีย์ของพระสังฆจักรเรียกว่าพุทธเจดีย์ ที่จะมี พระพุทธปฐมบรมจักรีศรีศาสดาพระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธมหาธรรมราชาคือสามองค์นี้เป็นจุดเด่น นะคือเราจะทำไว้ให้คนเห็น เขาเรียกว่าพุทธเจดีย์ มองออกมาแล้วบรรจุพระ พุทธรูป เอาไว้คือพุทธปฐมบรมจักรีศรีศาสดาซึ่งพุทธเจ้าธรรมะเปิดโลกกรรมดานของเรานี่แหละ ที่ประทานธรรมะแห่งลมหายใจให้เรานี่ มองออกไหมตรงนี้ผู้แก้ไขปัญหาของโลก ที่เบ็ดเสร็จทุกเรื่องนะมาที่นี่คือเบ็ดเสร็จ พึ่งพาตนเองได้หมด นี่เราจะนำพาแบบพึ่งพาตนเองโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งข้างนอกเลย พึ่งให้น้อยที่สุดไม่ใช่ไม่พึ่งเลยนะ เข้าใจว่าไม่ใช่ไม่พึ่งเลย แต่เราจะทำให้คนเนี่ย พึ่งตนเองเป็นหลักก่อน เหมือนประเทศไทยเราถ้าเราจะเป็นผู้นำโลกนี่ เราต้องมองขีดจำกัดของขีดความสามารถของเราด้วย เข้าใจว่าคือตอนนี้นี่สังคมไทยของเรานี่สังคมทั่วโลกตอนนี้กำลังวุ่นวายถูกไหมล่ะ เราก็ต้องสร้าง ขึ้นมาของเราที่จะเป็นต้นแบบ เขาเลยเข้าใจว่าสร้างเป็นต้นแบบเขาไหมล่ะ ทำให้คนเกิดปัญญาทำให้คนมีศักยภาพ มีอานุภาพ มีศักยภาพในการบริหารตัวเอง บริหารสังคม เป็นผู้นำสังคม ถ้าเราไม่ทำแล้ว ใครจะทำ เพราะทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากเราถูกไหม มองออกไหมล่ะ ซึ่งเรามีทุกอย่างพร้อมหมดเลยประเทศไทยของเรานี่ เราพร้อมหมดทุกอย่าง ขอให้เรา ศึกษาดีๆเถอะเราพร้อมหมดแหละ โดยเฉพาะสมาธิ พุทธเจ้าประทานมาให้พวกเรานี่ มันเบ็ดเสร็จในทุกเรื่องแล้วตอนนี้ เนี่ย ดูดีๆนะ เราสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วก็สามารถที่จะบอกคนอื่นให้คนอื่นทำตามเราได้ด้วย เนี่ยเหมือนวิธีที่พวกเรากำลังปฏิบัติอยู่เนี่ย นะ ตรงนี้แหละ มันจะเป็นแหล่ง นะ อย่าง สถูปหรือว่าสถูปเจดีย์ธรรมสถูปเจดีย์นี่ เห็นไหมที่เรากำลังสร้าง มันมีทั้งหลักธรรมมันมีทั้ง โอ้มันครบหมดเลยทั้งธรรมชาติทั้งธรรมจักรที่เราจะใส่เข้าไปในนั้น หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ที่เราได้มาแบบง่ายๆทำแบบง่ายๆนะ ในด้านส่วนนั้นนะ ส่วน ด้านนอกเราถึงจะเอาเป็นศาสตร์ของพระราชา มองออกไหมล่ะ ศาสตร์ของพระราชาก็จะมีครบทุกเรื่องทั้ง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องอะไรต่างๆแต่ด้านฐานท่านบนเนี่ย มันจะเป็นธรรมชาติที่สวยงามอยู่แล้วอย่างคลองไส้ไก่อย่างเงี้ย ซึ่งเรามีน้ำตกถูกไหม เราก็ปรับปรุงตัวนี้แหละให้เป็นเนี่ยตอนนี้เรากำลังขุดสระขุดอะไรทำเป็น ที่กักเก็บน้ำฝายชะลอน้ำทำฝายทำโน่นทำนี่ ที่ ปรับปรุงเขาเรียกว่าประยุกต์ มองออกไหมตอนนี้ ทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ร่มรื่น แทนที่มันจะเป็นป่าไม้ธรรมดาธรรมดา เราก็จะสร้างเป็นเหมือน ป่าผลไม้ขึ้นมา เข้าใจเขาว่าป่าผลไม้ไหมล่ะ ซึ่งสันติภาพจะเกิดขึ้นต่อไปนี่คือ คนไม่อดไม่อยากเพราะอะไรมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำผลหมากรากไม้ทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นนี่ เราต้องทำให้เขาเห็น นี่เราจะดูแลภูเขาดูแลอะไรต่างๆเราก็ต้องบรรจุเข้าไปด้วย ของอยู่ของกิน ทั้งหมด นั่นแหละ ต่อไปเกิดภัยสงครามเกิดนู่นเกิดนี่ปุ๊บเราก็สามารถอยู่ได้ เพื่ออะไรเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ไง ง่ายๆเลย ถูกไหม ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ทุกเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า เป็นแหล่งเพิ่มพูนปัญญานั่นแหละเขาว่าธรรมะธรรมะ คือกฎคือข้อธรรมใช่ไหมมองออกไหมล่ะ คือกฎคือข้อธรรมคือหน้าที่ ที่เราจะไปทำ เพราะฉะนั้นที่นี่มันจะมีทุกอย่างให้เราเห็นว่าเราควรทำอะไร เราต้องการอะไร เราต้องการอะไรเรามันจะมารู้ที่นี่ทั้งหมดอย่างเงี้ยอยากรู้เรื่องทำมาหากิน มันก็มีอยู่ในนี้แล้วก็เอาไปทำถูกไหมล่ะ มองออกไหมตรงนี้ถือว่าธรรมะไง อุทยานธรรม อุทยานแห่งปัญญานะ เข้าใจอุทยานแห่งปัญญาไหม ได้ท่องเที่ยวด้วยได้มีความสุขมีความเบิกบานด้วย ได้เกิดปัญญาด้วย คือให้ทุกอย่างตรงเนี้ย ให้แล้วเอาไปทำ เข้าใจว่าตรงเนี้ย เท่ากับเป็นมหาวิทยาลัยอ่ะ เนี่ยเข้าใจเขาว่ามหาวิทยาลัย ของโลกไหม โลกเราที่มันมีอยู่ยังไงเราจะอยู่ตรงนี้ให้แก้ไขปัญหาของโลกได้หมด ถ้าคนมีปัญญาเนี่ย มันก็แก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง ง่ายไหม เหมือนกับเรากำลังทำเรื่องตรงกันข้ามกับนาซา เข้าใจจุดไหมที่พูดนี่ นาซาเขายิ่งใหญ่ไหม เขาจะไปนู่นไป ดาวอังคารไปนู่นไปนี่ แต่เรากำลัง มองย้อนกลับ เรากำลังจะอุ้มโลกของเราให้สวยงาม เหมือนเรากำลังจะทำบ้านของเราให้อบอุ่น มองออกไหมล่ะถ้าเป็นครอบครัวก็เหมือนเรากำลังสร้างบ้านของเราให้สวยๆงามๆให้อบอุ่นมีพ่อแม่ลูกอยู่ร่วมกัน กินข้าวร่วมกันมี ทุกอย่าง มีความสุขในครอบครัว มองออกไหม โดยที่ไม่ต้องไปหาโน่น ไปเข้าโรงแรมไปเข้าเธคเข้าบาร์ มองเข้าใจไหมเนี่ย เรากำลังทำครอบครัวของเราให้อบอุ่นพ่อแม่ลูกอยู่ร่วมกันเนี่ยนี่ครอบครัวเนี่ยแล้วกำลังทำชุมชนของเราให้มีความสุขไม่ต้องไปวิ่งหา ที่อื่น เนี่ยสร้างงานในเห็นไหม สร้างงานให้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราอยู่ร่วมในสถานที่ของเรา ดึงคนเข้ามาสู่ถิ่นฐานเดิม ตระกูลเราครอบครัวเรา ญาติเราพี่น้องเรา เนี่ย บริเวณเนี่ยชุมชนเราเนี่ยอย่างเพชรบูรณ์เขาก็กลับมาอย่างเงี้ย มองออกไหมเนี่ย ต้องทำแบบนี้เหมือนประเทศเราก็มาอยู่ร่วมกันแทนที่จะออกไปหาดิ้นรน อยู่ต่างประเทศ ก็มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศเราอย่างอบอุ่น แล้วคนอื่นก็ได้มาใส่เราด้วย อันนี้นี่คือ การมองการทำนะ ที่พ่อกำลังมองอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ต่างคนก็ต่างหนี มองว่าบ้านของตัวเองไม่ดี ฉันต้องไปที่อื่น ที่นี่ไม่ดีมันสกปรกมันรกรุงรัง มันไม่เหมาะสม ไม่เหมือนโน่นไม่เหมือนโน่นข้างนอกมองหาแต่ข้างนอกไปสร้างแต่ข้างนอก นี่ทุกวันนี้มันเป็นเช่นนี้ เข้าใจยังตอนนี้มันกำลังวุ่นวายใช่ไหม ที่บอกต้องเอาแบบนี้ต้องเอาแบบนี้ต้องแบบนี้แบบนี้ นี่เลียนแบบต่างชาติอยู่ตลอดเวลานี่ เดินตามหลังก็ตลอดเวลา ไม่ใช่ประเทศไทยแล้ว ไม่ใช่วิสัยของคนมีปัญญาถูกไหม ตอนนี้เรากำลังจะ เอาของเรานี่แหละนี่มาดูตัวเราเนี่ยมาดูครอบครัวเรา ให้ความสำคัญกับครอบครัวเราเป็นหลัก มองออกมาเนี่ย กำลังถ้าเราจะเปรียบเทียบกับองค์กรนาซานี่ ไม่ได้ตำหนิเขานะ เขาก็มีหน้าที่ของเขาก็จะ นั่นคืออีกอย่างหนึ่งนะ เราก็ชื่นชมเขานะในเรื่องของวิชาการถูกไหม ที่พูดเนี่ยเปรียบเทียบให้พวกเราฟังเฉยๆนะ อย่างองค์กรนาซานี่เขามีกำลังฐานกำลังทรัพย์มาก มองออกไหมล่ะ เขากำลัง มองเห็นว่าประเทศโลกของเรากำลังจะแตกสลาย กำลังจะล่มสลายเขาก็ต้องเตรียม ที่อยู่ใหม่ให้กับคนทั่วโลกใช่ไหม ให้กับมหาเศรษฐีใช่ไหม มองออกไหมเนี่ยตอนนี้เขากำลังเตรียมว่าเขาจะหาโลกใหม่อยู่ยังไง นี่เขากำลังไปทำโน่นทำนี่ทำอวกาศทำเมืองใช่ไหม สร้างยานอวกาศขึ้นมาทำสถานีอวกาศขึ้นต่างๆที่ข้างนอกถูกไหมนอกโลกใช่ไหม มองออกป่ะล่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่พวกเรากำลังวิ่งออกจากบ้านตัวเองนี่เนี่ยมองว่าบ้านไม่มีความสุข พ่อแม่ลูกขัดแย้งกันตลอดเวลาไม่มีความสุข กำลังมองนู่นไปสร้างตัวนู้นจะไปเอาตรงนู้นหรือดีกว่าตรงนู้นดีกว่าบ้านโน้นดีกว่าเมืองโน้นดีกว่าประเทศโน้นดีกว่า ก็วิ่งออกแจ้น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 ออกไปเนี่ย ไปชื่นชมแต่เขาเนี่ย แล้วก็ไปสร้างแต่ที่อื่น นี่คือ ทุกวันนี้มันเป็นเช่นนั้น มองออกไหมล่ะ ไปบอกนู่น ต่างประเทศดีกว่า บางทีบอกโอ้สวิตเซอร์แลนด์สวย ของเราสวยกว่านั้นอีกถูกไหมดูที่เพชรบูรณ์สิใช่ป่ะ เพียงแต่เราปรับให้มันดูดีขึ้นถูกไหม เราจะทำแบบไหนก็ได้มันอยู่ที่มือเราถูกไหม เราต้องการความอุดมสมบูรณ์เราก็สร้างมันขึ้นมาสิ เราคุมดินขึ้นมาสิตอนนี้มันแข่งขันกันอ่ะ เข้าใจแข่งขันไหมล่ะ เขาทำทุกอย่างไม่ได้แค่ อุปโภคบริโภคในนี่ได้มันกำลังแข่งขันกันที่ จะเป็นการค้าขายอ่ะก็จะการค้าขายการเก็งกำไรไหม มันกำลัง แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเห็นไหม มองออกว่าล่ะ เกิดความวุ่นวายไหม ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนให้ทุกคนน่ะ หันมาพึ่งตนเองแล้วพยายามที่จะเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะ ไม่ใช่ไปแข่งเขานะ เรากำลังมาสอนให้เขาทำเป็นเห็นไหม เหมือนเนี่ยเห็นไหมที่พ่อพาพวกเราทำเพื่ออะไร เรามารักษาโรคเราเอง เห็นไหมง่ายไหมทีเนี้ย แล้วเราก็ไม่ไปอยากได้ไปรักษาคนอื่นไม่ใช่ให้เรารักษาคนอื่น แต่สอนให้เขารักษาตัวเองเป็นเห็นไหมแก้ปัญหาเสร็จไหม มองออกไหมล่ะ ทุกคนรักษาโรคตัวเองได้โอ้ยก็ไม่ต้องอะไรแล้ว ทุกคนป้องกันตัวเองได้ เราไม่ไปเบียดเบียนเขาเขาไม่เบียดเบียนเรา เข้าใจกฎเกณฑ์แห่งกรรมไหมล่ะกรรมบันดาลอ่ะ เราทำอะไรเราต้องได้แบบนั้น เราตีเขาเขาต้องตีเรา เราด่าเขาเขาต้องด่าเราเห็นไหม เข้าใจกฎเกณฑ์แห่งกรรมไหมล่ะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นก็บอกเลยไง ในเมื่อรู้แล้วพระเจ้าก็สอน เราก็รู้ แล้วเราทำไมไม่ทำล่ะ เราก็แค่นี้ ถ้าเราไม่เบียดเบียนเขาเขาไม่เบียดเราแล้วทำไมเราไปเบียดเบียนเขาเล่าเห็นไหม มองไว้ล่ะ ถ้าเราอยากให้เขา ดูแลเราหรือว่าอะไรต่างๆแล้วทำไมไม่ทำกับเขาล่ะอย่างเงี้ย เราอยากให้คนข้างเคียงรักเรา ร่วมไม้ร่วมมือกับเราแล้วเราทำไมไม่ร่วมกับเขาล่ะ เห็นไหมง่ายไหมล่ะ ถ้าเราให้ความเป็นกันเองเขาให้เขาเมตตาเขาให้ความรักเขาให้อะไรต่างๆเขาเขาก็รักเราใช่ไหม อยากให้เขาพูดกับเราดีเราทำไมไม่พูดกับเขาดีๆล่ะอย่างเงี้ยมองไว้อย่างเงี้ย ก็อยากให้เขาทำความดีกับเราเราก็ทำความดีกับเขาสิ ถูกไหมมองออกไหม มันไม่ได้ยากเลยอ่ะ เพียงแต่มันไม่มั่นใจนะตอนนี้คนไม่มั่นใจตัวเอง มันไม่มั่นใจในสังคมไง แล้วไม่มีใครคิดทำถูกไหม นี่พอถึงคิดทำขึ้นมาไงตอนเนี้ย มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำขึ้น ทำเป็นต้นแบบไง ให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาก่อนเห็นไหม ง่ายไหม เห็นไหมที่เราทำทุกวันนี้เห็นไหม เราก็ได้ความเอื้ออาทรจากข้างนอกถูกไหม มองออกไหมล่ะ นี่ไงเราก็ทำกำลังสร้างของเราอยู่นี่นะ อย่างว่าทำความดีมันยากไง มันยากตรงไหนอ่ะ มันยากที่คนจะเห็นไง เพราะคนไม่ได้ใส่ใจ